อ่ะทีนี้มาแลทางด้านของวิทยาลัยอาชีวศึกษาสุราษฎร์ธานีนะคะน้องๆก็ได้มาจัดดอกไม้ให้สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดสุราษฎร์ธานีของเราหรือว่า NBT สุราษฎร์ธานีนี่แหละค่ะในการบันทึกเทปถวายพระพรเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 28 กรกฎาคม 2566 ค่ะ ที่สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดสุราษฎร์ธานีหรือว่า NBT สุราษฎร์ธานีค่ะนางจิราพรอเนกสุภพลรองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการวิทยาลัยอาชีวะสุราษฎร์ธานีได้นำคณะนักศึกษาคหกรรมศาสตร์ค่ะมารวมกันจัดดอกไม้ที่ห้องแสดงใหญ่ค่ะเราจะใช้ห้องนี้พี่เบาเกลี้ยงเป็นสถานที่บันทึกเทปถวายพระพรเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณ์พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
อืม ครับ
28 กรกฎาคม 2566 ค่ะโดยทางสถานีวิทยุโทรทัศน์ NBT ของเรานี่แหละค่ะได้รับความร่วมมือด้วยดีมาโดยตลอดน้องๆมาจัดให้ถูกรอบนะโดยในปีนี้ค่ะเรามีการกำหนดบันทึกเทปนะคะในช่วงระหว่างวันที่
อืม
10 ถึง 14 นะแล้วก็หยุดเสาร์อาทิตย์แล้วก็มีอีกวันหนึ่งก็คือ 17 กรกฎาคม
อืม
2566 ค่ะ
ครับท่านรองแกบอกว่าทางวิทยาลัยเนี่ยมุ่งสร้างประสบการณ์เพื่อนักศึกษาในเกิดทักษะนะครับการมาจัดดอกไม้ที่นี่ก็ถือว่าเป็นการเพิ่มทักษะ ในการทำงานจริงของน้องๆนะครับนะเราไปฟังเสียงท่านรองกันเลยครับ
ค่ะ
นักเรียนนักศึกษาที่มาจัดดอกไม้ในวันนี้นะคะเป็น สาขาวิชาคหกรรมธุรกิจค่ะซึ่ง เป็นสาขาวิชาหนึ่งที่จัดการเรียนการสอนในวิทยาลัยอาชีวศึกษาสุราษฎร์ธานีค่ะ ซึ่งสาขานี้เราเปิดทั้งระดับปวชและปวส นะคะแล้ว จุดเด่นของสาขานี้ก็คือว่าเด็กนะการเรียนเนี่ยเราเน้นให้เด็กเนี่ยเรียนในภาคปฏิบัตินะคะ ที่สอดคล้องกับ อาชีพนะซึ่งอาชีพ การจัดดอกไม้นะก็ถือว่าเป็นอาชีพหนึ่งที่ตลาดแรงงานต้องการนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยวิทยาลัยอาชีวศึกษาสุราษฎร์ธานีเนี่ยเราเป็นศูนย์บริหารเครือข่ายผลิตและพัฒนากำลังคนอาชีวศึกษาหรือที่ย่อว่า CVM นะคะสาขาคหกรรมธุรกิจเห็นนักเรียน นักศึกษาที่มาจัด ดอกไม้ในวันนี้เนี่ยนะถือว่าเป็น นักศึกษาที่มีทักษะฝีมือในเรื่องนี้อยู่แล้วนะคะที่มาจากการจัดเรียนการสอนที่ พัฒนาให้นักเรียนนั้นเนี่ยนะ มีทักษะนะที่สามารถออกไปประกอบอาชีพได้นะคะ
ครับ เอาละครับขอบคุณนะครับวิทยาลัยอาชีวศึกษาสุราษฎร์ธานีนะครับตอนนี้ท่านผอ.มาเลยนะครับนะให้การสนับสนุนทางด้านของ
ค่ะ
NBT ของเรานะครับแล้วก็มีหลายพรรคส่วนราชการและก็พี่น้องประชาชนจะมารวมบันทึกเทปถวายพระพรสัปดาห์หน้าใช่ไหม
สัปดาห์หน้านี้แล้ว
เริ่มบันทึกแล้วนะครับ
ค่ะ